โกลากมาครับจังหวะนี้มูซาซิโซโก้ไหลมาที่แฮร์รี่เคนลูกนี้เปี้ยงโอ้โหแล้วซ้ำอีกทีชนเสาไม่ได้ครับมา โอ้โหปั่นไม่ปั่นครับจังหวะนี้ซาก้าไหลต่อมาโอบาเมยางยิงลูกนี้เข้าไปเลยครับโอ้โห เอาละครับนำท่านผู้ชมมาที่เอมิเรตสเตเดียมครับ มาดูลอนดอนดาร์บี้แมตช์ครับอาร์เซนอลกับสเปอร์ครับ เอาละครับเกมเริ่มครับ ที่เอมิเรตสเตเดียมครับลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับอาร์เซนอลพบสเปอร์ ฮอยแบก นี่แบกจริงนะครับแบกสเปอร์ได้ดีครับฤดูกาลนี้ แล้วซิโซโก้ลากมาครับจังหวะนี้มูซาซิโซโก้ไหลมาที่แฮร์รี่เคนลูกนี้เปี้ยงโอ้โหแล้วซ้ำอีกทีชนเสาไม่ได้ครับมา โอ้โหเกือบได้ครับสเปอร์จังหวะนี้ครับ โอ้ทักทายแล้วครับทางด้านท็อตแนม เอ็นโดเบเล่ ตองกีนโดเบเล่มาเองครับไหลต่อมาที่ซิโซโก้จังหวะนี้ซิโซโก้ผ่านมาลูกนี้แล้วโอ้โหยังมีเทียนี่ครับมาสไลด์ไม่ได้ เกือบไปแล้วครับปืนใหญ่ บอลทางซ้ายครับเบยาดิน โอ้แฟนอานอนนี่เพียบเลยครับแฟนสเปอร์ยอมได้ไงครับพิมพ์มาหน่อยครับไหลมาตรงนี้แฮร์รี่เคนเปี้ยงลูกนี้ไม่เข้าครับโอ้โห ดูครับเกี่ยวบอลแล้วซัดลูกนี้ปลายมือของเลโน่ครับมายังเซฟไว้ได้ครับ super save เลยครับเลโน่ คุณฟอร์ดบอกเชียร์เลสเตอร์ครับ เลนซันครับเลกิลอนเปิดเข้ามาก็ติดครับมา เป็นเด็กมุมของทางด้านสเปอร์ครับโดยซอนนึงมิน ตีซอนเปิดมาที่เสาแรกแฮร์รี่เคนโขกจ่อๆเข้าไปเลยครับจังหวะนี้1-0ครับจากแฮร์รี่เคน โอ้โหดูครับตีซอนมินยกมาแล้วแฮร์รี่เคนเทคไปอย่างตรงนี้โอ้โหจ่อๆเลยครับ <laughs> โอ้โหดูครับเทคตัวที่ลอยกลางอากาศนานมากเลยครับ ใครว่าสวยขอหัวใจรัวๆให้แฮร์รี่เคนหน่อยครับจังหวะนี้ครับ บอลยาว ลากาเซตครับทางขวามีครับบิเลียน ยกออกมาที่เปียร์เมริโกบาเมยังล่ะครับโอ้โห1-1ครับจากเปียร์เมริโกบาเม ยัง โอ้โหได้เฮแล้วครับแฟนอานอนวันนี้ครับ บอลจากลากาเซตยกมาโอบามยังเปี้ยงไม่จับเลยครับมา โอ้โหดูครับก้มหน้าแล้วกดเต็มๆเลยครับเลียดเข้าไปเลยครับมายอริสไม่ทันครับจังหวะนี้ โอ้โหใครว่าสวยขอว้าวรัวๆให้โอบามายังหน่อยครับ โอ้ตีเสมอได้ทันควันเลยครับเปียร์เมริกโอบาเมยังครับ ไหลต่อมาครับซิโซโก้มาเองครับซิโซโก้โยกไหลต่อมาครับเอ็นอเบเล่จ่ายต่อมาที่แฮร์รี่เคนล่ะครับเปี้ยงหายเลยครับโอ้โห 2-1ครับจากแฮร์รี่เคน รถมาดีใจกับมูรินโญ่เลยครับจ่ามูครับ โอ้โหดูครับซิโซโก้ลุยมาแล้วเอ็นโดเบเล่ไหลมาแฮร์รี่เคนจับลูกนี้แล้วเปี้ยงด้วยซ้ายครับโอ้โหใส่เต็มข้อล่อเต็มแข้งเลยครับจังหวะนี้ โอ้ยิงแล้วเจือนไส้ก้อยเข้าไปเลยครับมา โอ้ใครว่าสวยขอว้าวรัวๆให้แฮร์รี่เคนหน่อยครับลูกนี้ครับ โอ้สะใจครับจ่ามู แล้วจังหวะนี้เอาเลยครับลากาซัตถึงเส้นหลังอเล็กซงลากาซัตจับบอลได้เปิดเข้ามาโอบามายังโคกจ่อๆก็หายแล้วครับอย่างนี้ครับโอ้โห2-2ครับจากเปียเมริโกบาเม ยัง โอ้โหเอาเลยครับวิ่งมาดีใจกับอาร์เตต้าบ้างครับ อาร์เตต้าทำไมมันดำจังวะ อาร์เตต้าปลอมครับอาร์เซนอล โอ้โหต้องชมลากาแซตนะครับ จับบอลได้แล้วเปิดเข้ามาลูกนี้โอบามายังโอ้โหโล่งๆเลยครับ โขกจ่อๆเข้าไปครับใครว่าสวยขอหัวใจรัวๆให้โอบามายังหน่อยครับ โอ้โหยอริสบินมาแล้วนะครับมา บินอย่างกับนกเลยครับจังหวะนี้ เอาเลยครับไม่ยอมครับลอนดอนดาร์บี้แมตช์ครับอาร์เซนอล ตีเสมอเป็น2-2ได้แล้วครับ คีแลนเทนี่ยังไงครับไหลต่อมาบาโกโยซาก้าเข้าขวาบาโกโยซาก้ามาอีกครับซาก้าปั่นไม่ปั่นครับจังหวะนี้ซาก้าไหลต่อมาโอบาเมยางยิงลูกนี้เข้าไปเลยครับโอ้โห3-2ครับจากเปียร์มาริโกบาเมยังแฮตทริกแล้วครับเกมนี้ โอ้คราวนี้อาร์เตต้าของแท้ครับมาเมื่อกี้ไปดีใจกับใครไม่รู้ครับ โอ้ดูบากโยซาก้าครับลากขึ้นมาแล้วไหลมาที่โอบามยังเปี้ยงมีโค้งๆเข้าไปครับ ดูครับลูกเก่งอยู่แล้วนะครับจับแล้วปั่นโค้งด้วยขวาครับของเปียร์เมริโกบามยังครับ โอ้ใครว่าสวยขอว้าวรัวๆให้โอบามยังหน่อยครับลูกนี้ครับแฮตทริกแล้วครับ โอ้เซ็งเลยครับจ่ามูครับมา
ท่านประเมินพลังของข้าต่ำไป <laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
นักคอมก็มาครับ โอบายกมาครับบาโกโยซาก้าข้างในมีลากาซัตครับซาก้าจิ้มต่อมาอเล็กซงลากาซัตจังหวะนี้เปิดเข้ามาโอบามิยังยิงลูกนี้เข้าไปเลยครับโอ้โห คนเดียว4 เมตรครับโอบามิยังวันนี้ครับ โอ้โหโคตรโหดเลยครับ โอ้โหจริงไรจริงครับมา บาโกโยซาก้าไหลมาแล้วลากาซัตตบเก่าเข้ามาโอบามิยังชิปนิ่มๆเข้าไปเลยครับโอ้โห ยิงแบบปัดๆด้วยครับยิงปั่นๆเลยครับลูกนี้ครับ โอ้โห4ลูกคนเดียวครับขอหัวใจให้โอบามายังหน่อยครับ4ลูกคนเดียวครับวันนี้ แฮร์รี่เคนจิ้มต่อมาเวนิซิอุสลงมาใหม่เวนิซิอุสซ้ายลูกนี้ติดบล็อกครับ แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดจบเกมครับโอ้โห เรียบร้อยครับอาร์เซนอลครับ เปิดบ้านถลุงสเปอร์ไป 4-2 ครับมา นี่ครับแฮตทริกจากคนนี้ครับคนเดียว4เม็ดเลยครับวันนี้ครับเก็บบอลกลับบ้านไปครับโอบาเมยัง โอ้โหเคยว่าสุดยอดของหัวใจให้โอบาหน่อยครับลูกนี้ครับ เดี๋ยวไปดูบาร์ซ่ามาดริดกันเลยครับคู่ต่อไป